สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกคลิปค่ะ กับหน้างานที่โนนสังค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ วันนี้เป็นงานเก็บค่ะ ดินที่เราขุดมาค่ะ มาทำถนนตรงสระมันไม่พอค่ะ ก็เลยได้เอา นี่ค่ะ ขุดในสระขึ้นมา ขุดในสระขึ้นมาถมที่ให้ค่ะ หรือสระเก่าค่ะ หรือสระเก่า อีกใหญ่ๆโกยขึ้นมาค่ะ วันนี้ท่านสารวัตรไปเล่นขี้เลนค่ะ อยู่ไก่อะไรได้พี่น้องฟงใส่ อะไร แต่สิมีอยู่นั่นแหละ <laughs> คุณพ่อคุณแม่มาดูรถแมคโครค่ะ เอาหาปลาไหลบ่ เคลียร์หาปลาไหลไปน้ำค่ะ เห็นปะล่ะ โอ้ ร่วงลงมาเลยค่ะ มันเป็นขี้เลนค่ะ เลนขี้เลน ขี้ตมอยู่ก้นบ่อค่ะ โอ้ เป็นขี้ตมย่างค่ะ งานรื้อสระก็ประมาณนี้ค่ะ ได้เล่นขี้เลน น่าจะมีงานเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ คุณลูกค้า ว่าจะรื้อสระอีกหนึ่งลูก เมื่อวานนี้ค่ะที่ ปล่อยน้ำลงเข้าคลองค่ะ ข้างในก็คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ มุมสูงค่ะ แต่ว่าหนูเตี้ยค่ะ ถ่ายได้สุดนี่ <laughs> มุมสูงก็ขึ้นรถแมคโครถ่ายให้ดูแล้วค่ะ เมื่อวานเนี้ย เคลียร์หาเอียนไว้นำค่ะ เผื่อมันมี เอียนมีปลาไหลค่ะ วันนี้ท่านสารวัตรพาเจ้าแคทลุยค่ะ ลุยหน้างานเป็นขี้เลนค่ะ ตกแต่งสระให้สวยงามค่ะ ใครที่สนใจอยากจะทำ โคกหนองนาหรือว่ารื้อสระเก่าค่ะ ก็ติดต่อ เข้ามาได้ค่ะ ที่ใครสนใจอยากจะทำนะคะ ค่ะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0933218075 ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ว่า จะทำยังไง อยากขุดโคกหนองนาหรือขุด หรือรื้อสระเก่าค่ะ ขุดคลองค่ะ ได้หมดค่ะ แหย่เข้าไปตาม มุมตามซอกค่ะ <laughs> ช่วงนี้รถเราว่างค่ะ ยังไม่มีงานเข้ามาอีกค่ะ ก็คือเสร็จงานนี้ยังไม่มีต่อค่ะ ใครที่สนใจอยากทำก็ โทรมาถามได้นะคะ พาเดินเข้ามาดูค่ะ นี่ คลองที่ ขุดเสร็จไปเมื่อวานค่ะ ด้านนี้ค่ะ ที่จะปลูกบ้านก็คือ ตกแต่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ค่ะ น้ำก็ปล่อยเข้ามาข้างบนเต็มสระเลยค่ะ เต็มสระเต็มคลองเลย เด็กน้อย เด็กน้อยมาจองไว้ถ้าเล่นเลยแม่นบ่เนี่ย ตื่นขึ้นมาเลยแม่นบ่ เฮ้อ ตื่นขึ้นมาเล่นน้ำเลยบ่ มาแต่ตื่นขึ้นพุ่นบ่
แม่นครับ
ป๊าด คือมาแต่โดนแท้ๆ มาแต่เช้าแท้ หนาวบ่บัดนี้ บ่แม่นเล่นหลายชั่วโมงแล้วบ่ แต่ตื่นขึ้นมานี่ ฮะ
บ่มือผมครับ
โอ้ย จนว่าอั่น <laughs> หดเข้าหมดแล้ว มาเล่นแต่ตื่นขึ้นพะนะพี่น้อง จะมามักคักแท้วะ ผู้บ่าวน้อยนี่ พุ่นผู้หนึ่ง หมู่เก่าพุ่น เพื่อน
ตีนเหลืองวะ
ว่ายไปพุ่น ว่ายอ้อมคลองจักเทื่อไปนี่ เฮ้อ ว่ายอ้อมไป วนไป
ไปควันได้วันอ่อน ว่ายยังวนยังครับ
ขี่อ้อม ว่ายอ้อมคลองหมดไป หือ
ยังครับ ผมย้านผมจมครับตรงนั้น
ติ
ผมเลยว่ายว่าเป็นหนัง
ย้าน
ผมเลยไต่ขึ้นมา แต่ว่าตรงนี้ผมบ่ย้านกับตรงนี้ครับ แต่ว่าตรงคุณผมก็บ่ย้านตรงนั้นที่ฟันไว้ตรงนี้ที่ตมนะผมก็บ่ย้านครับ ย่างไว้อยู่ก็บ่ย้านปานใดครับ
ครับผม
ครึ่งทางนะ ครึ่งทาง
มันเลิกบ่ ว่ายอ้อมไป จักหน่อยเพิ่นก็ซื้อเรือมาให้พายเล่นดอก เจ้าของเพิ่น
บ่ได้ครับ
เออ ใหญ่ขึ้นบ่ได้บาดนี้ โอ้ย บ่ได้นอนในน้ำติเนาะ เอาใหญ่ขึ้นมาตั๊วบาดเนี่ย เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งค่อยสิขึ้นคลองได้น้อบาดนี้น้อ ต้องแล้วขึ้นบ่ได้พี่น้อง หาไม้ไปสัก ม่วนค่ะ เด็กน้อยกำลังม่วน ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมาเล่นเลย ว่าอีพ่ออีแม่ก็มาเบิ่งเอาจ้ะ มาเบิ่งมาแยงเอา เล่นโดนเกินไปก็บ่ดีค่ะ อันตราย โอ้ ขึ้นได้แล้วบาดนี้ ได้สระใหม่ก็มาแต่เช้าๆ พู้นเว้ย <laughs> หากินข้าวก่อน กินไปข้าว ข้าวก็บ่ทันได้กินฮอด 10 เที่ยงอีกแล้ว 10 โมงแล้ว 10 11 โมงแล้ว มาเล่นน้ำตั้งแต่ตื่นขึ้น สารวัตรก็ขึ้นมาแล้วค่ะ มาแต่งข้างบนค่ะบัดนี้ จกขี้เลนขึ้นมาเรียบร้อย โอ้ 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 ตกหลุม ขี้ตม นี่ก็เครื่องครัวของเรายังไม่เก็บเลย การลงไปใหม่ค่ะ เพราะว่าจะได้ไปรื้อสระอีกลูกค่ะ ตรงนู้นค่ะ ลูกค้าจ้างเพิ่มใช่ไหม ตกแต่งให้สวยงาม เหมือนคนจ้าง แต่งให้สวยงาม หิ้วไปแม่อ้าย โอ้ย ปลาไหล ปลาไหล เอาแม่ เอาแม่ อู้ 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 ซุปเปอร์ยาวจับปลาไหลครับผม ว้าย นี่ นี่ นี่ถุง นี่ถุงยาง ข้างรถน่ะ นั่น นั่น